สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐกมลเพิ่มนามนะคะ รหัส 007 ค่ะ ก็จะมาพูดถึงเรื่องดาราศาสตร์นะคะ โดยเราจะใช้เป็นหัวข้อหลักแล้วก็จะเป็นวิทยาศาสตร์นะคะ ก็คือเราจะสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นนะคะ คือม.1 ถึงม.3 ค่ะ หัวข้อนะคะก็คือระบบสุริยะและการเคลื่อนที่ของดาวเคราะห์ค่ะ มาตรฐานว 2.3 นะคะ ก็คือเข้าใจความหมายของพลังงานในบริบทของดาราศาสตร์ค่ะ การเปลี่ยนแปลงและการถ่ายโอนพลังงานในจักรวาล ปฏิสัมพันธ์ระหว่างสสารและพลังงานในอวกาศค่ะ พลังงานจากดวงดาวและการเคลื่อนที่ผ่านมายังโลกนะคะ แล้วก็ธรรมชาติของการเคลื่อนที่ในอวกาศค่ะ เช่นคลื่นแสงคลื่นแม่เหล็กคลื่นไฟฟ้านะคะ แล้วก็ปรากฏการณ์ที่เกี่ยวข้องกับเสียงค่ะ แบบเช่นเสียงดาวเคราะห์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็นำความรู้มาใช้ประโยชน์ค่ะ แล้วก็การสำรวจจักรวาลค่ะ แต่ว่าการสำรวจจักรวาลไม่ใช่แบบพุ่งไปนอกโลกนะคะแต่คือเราศึกษาผ่านเทคโนโลยีนะคะ ตัวชี้วัดนะคะคือข้อ1นะคะก็คือสืบค้นและอธิบายโครงสร้างและองค์ประกอบของระบบสุริยะได้นะคะ แล้วก็ทดลองเสียงเลียนแบบนะคะ แล้วอธิบายกระบวนการเปลี่ยนแปลงสุริยะได้ค่ะ แล้วก็ทดลองเลียนแบบและอธิบายกระบวนการเกิดสุริยะค่ะ วัตถุประสงค์การเรียนนะคะ คือนักเรียนนะคะสามารถเข้าใจโครงสร้างองค์ประกอบของระบบสุริยะจักรวาลได้ค่ะ นักเรียนสามารถเข้าใจหลักการการเคลื่อนที่ของดาวเคราะห์ในระบบสุริยะ นักเรียนสามารถสร้างจำลองสุริยะจักรวาลและนำเสนอได้ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ การเตรียมการค่ะ กิจกรรมศึกษาให้เรียนรู้เบื้องต้นนะคะ คือให้นักเรียนนะคะ อ่านบทความเกี่ยวกับระบบสุริยะจักรวาลและดูวิดีโอเกี่ยวกับดาวเคราะห์แล้วก็ตั้งคำถามค่ะ เช่น การตั้งคำถามค่ะว่า ดาวเคราะห์ใดนะคะ ที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุดค่ะ แล้วก็ความแตกต่างของดาวเคราะห์ใดนะคะ ภายนอกหรือภายในคืออะไรนะคะ แล้วก็สำรวจค่ะก็คือให้นักเรียนนะคะ แบ่งกลุ่มนะคะสำรวจกันค่ะว่าแต่ละดาวเคราะห์นะคะ มีความแตกต่างกันยังไงค่ะ แล้วก็ให้นักเรียนนะคะทำ Presentation เกี่ยวกับดาวเคราะห์ที่เลือกนะคะ เช่นสมมุติว่าคุณเลือกดาวโลกเป็นดาวเคราะห์ที่เราเลือกนะคะ ก็ให้นักเรียนทำ Presentation ดาวเคราะห์ที่เราเลือกมาค่ะ <coughs> หรือว่าจะให้นักเรียนจำลองโปรแกรมค่ะ คือการเคลื่อนที่ของดาวเคราะห์ค่ะ เพื่อดูว่ามันเคลื่อนที่ไปยังไงนะคะทวนเข็มนาฬิกาหรือว่าตามเข็มนาฬิกาค่ะ แล้วก็อธิบายนะคะ แล้วก็นำเสนอข้อมูลค่ะ แล้วก็มีการสร้างแบบจำลองค่ะ คือให้นักเรียนนะคะสร้างแบบจำลองค่ะ โดยการใช้โฟมที่เป็นกลมๆนะคะ หรือว่ากระดาษค่ะ แล้วก็ให้นักเรียนนะคะ รวบรวมข้อมูลมาเปรียบเทียบระหว่างดาวเคราะห์ค่ะ เช่น ขนาดระยะห่างของดวงดาว และความสามารถรองรับชีวิตนะคะ แล้วก็ประเมินผลค่ะ โดยการประเมินนะคะ เราก็จะประเมินจากการที่เราให้เด็กค่ะกลุ่มหนึ่งที่เลือกเมื่อกี้นี้นะคะ มานำเสนอค่ะ แล้วก็ให้เพื่อนนะคะ ประเมินค่ะว่าแบบแต่ละกลุ่มเนี่ยเป็นยังไงค่ะจบแล้วค่ะบ๊ายบาย